เรียกว่านี่ท่านจะปลูกลูกทำให้หัวใจปลูกนี่
สวรรค์กำลังจะปลูกความรักผม
ตอนนั้นเราเนาเนาะพอวันความรักเราเน่าอันนั้นนะพยาบาลนี่อ่าที่ไอ้ไอ้ต้นตะขาบเนี่ยมันมันที่ผมปลูกหลายไปตัดยอรอด
ผมเห็นหยังดอก
รอด
ถ้าคุณแม่มาเห็นบอก ไม่ต้องทำเลยหรือออกให้หมดเห็นเอง
อืม
สมมติเจ้าเฮ็ดหยังกันนี่คืองามเดี๋ยววะอันนั้นเดี๋ยวแม่จะสั่งให้เฮ็ดมานะมันแน่เลยเห็นไหม
แอดอย่างเดียว
ไอ้ดอกดาวเลี้ยงทั้งหมดลกไปให้
มาตัดหรอวะ
โอเคบ่
เออ
ผมก็มันหลายแล้วผมก็จะฉีดแล้วน้ำมันน้ำก็ที่รถเลยสองแก้วน้ำที่นี่ได้สีน้ำไว้เนาะ
เอาตัวไหน อ่า ปลูกเรานะฮะใครว่าบอกงามมึงปลูกเองเลย
โอ้ยเดี๋ยวผมจัดให้บ่งามลงไปเดี๋ยวสิเพียกข้อผมตัว
พอพอมัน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 เริ่มเกิดเสร็จปุ๊บเฮาก็ตัดออก
อืม
ให้ให้มันปรงไหมมันพยานโอ้โอ้ยาเนี่ย